สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ สังเกตไหมครับว่าพักหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเปิดข่าวอ่านบทความหรือเลื่อนเรื่องดูในโซเชียลมีเดียเราเจอคำพาดหัวแบบแรงๆนะครับคำว่าอวสานเนี่ยบ่อยขึ้นเยอะเลย ทั้งอวสานยอดวิว ในวงการตลาด อวสานพนักงานประจำเอ่อที่กระทบเรื่องงานโดยตรง หรือที่ดูขยายวงกว้างไปอีกอย่างอวสานชนชั้นกลาง หรือกระทั่งอวสานเด็กจบใหม่ พอเห็นคำพวกนี้ซ้ำๆก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องใช้คำที่ฟังดูเอ่อสิ้นหวังขนาดนี้ มันเป็นแค่กลยุทธ์ดึงความสนใจในโลกที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมด หรือว่ามันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของเราอย่างไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจ น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะคำว่าอวสานนี่มันมีพลังกระตุ้นความรู้สึกได้มากจริง ๆ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ครอบคลุมหลายมิติเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งเรื่องการตลาด วิธีคิดที่เปลี่ยนไป ความปั่นป่วนในตลาดแรงงานที่กระทบคนหลายกลุ่มเลย ตั้งแต่พนักงานประจำชนชั้นกลางไปจนถึงเอ่อน้องๆเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็มีมุมมองจากประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ อย่างสามก๊กที่อาจจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นค่ะ
โอ้โห น่าสนใจครับ มีทั้งเรื่องปัจจุบันทันด่วน แล้วก็บทเรียนจากอดีตด้วย
ใช่ค่ะ ดังนั้นเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือพยายามจะมาคลี่คลายเรื่องพวกนี้กันค่ะ เราจะมาดูกันว่าทำไมคำว่าอวสานถึงถูกหยิบมาใช้บ่อยๆ มันสะท้อนความจริงแค่ไหน หรือมันบิดเบือนไปบ้างหรือเปล่า แล้วมันสร้างผลกระทบทางอารมณ์ยังไงกับผู้คน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ท่ามกลางความรู้สึกไม่แน่นอนแบบนี้ เราจะมองหาทางออกหรือแนวทางปรับตัวที่สร้างสรรค์ได้ยังไง เพื่อให้เรายังเอ่อสงบใจแล้วก็ก้าวต่อไปได้ ในยุคที่ทุกอย่างมันดูเปลี่ยนแปลงเร็วไปหมดนะคะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่คำถามแรกเลย ทำไมต้องใช้คำว่าอวสาน มีมุมมองจากแหล่งข้อมูลด้านการตลาดที่พูดถึงแนวคิด attention economy หรือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความสนใจ ตรงนี้มันอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ แนวคิด attention economy เนี่ยเขาชี้ว่าในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลข่าวสารมันไหลบ่ามาหาเราตลอดเวลา ความสนใจของคนเราเนี่ยกลายเป็นทรัพยากรที่แบบมีค่าแล้วก็หายากที่สุด การพาดหัวแรงๆ อย่างอวสานเนี่ย มันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นตะขออะค่ะ เป็นฮุกที่ทรงพลังมากๆ ในการเกี่ยวสายตาเกี่ยวความคิด ให้คนหยุดอ่านหยุดคลิกได้เร็วกว่าคำธรรมดาทั่วไป พูดง่ายๆก็คือในสงครามแย่งชิงความสนใจเนี่ยคำที่มันกระแทกแรงๆ มักจะได้เปรียบค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเป็นกลยุทธ์ในการแบบเอ่อตัดเสียงรบกวนหรือ noise เพื่อให้ข้อความของตัวเองเด่นขึ้นมา แต่การใช้คำว่าอวสานบ่อยๆ เนี่ย มันมีแค่เรื่องการตลาดอย่างเดียว หรือว่ามันสะท้อนว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจบสิ้นลงจริง ๆ ด้วยครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องกลยุทธ์พาดหัวอย่างเดียวนะคะคำว่าอวสานในหลาย ๆ กรณีเนี่ยก็สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นจริง หรืออย่างน้อยก็เป็นสัญญาณเตือนถึงแนวโน้มที่น่ากังวลในหลาย ๆ ด้านเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามองในแวดวงการตลาดนะคะ การบอกว่าอวสานยอดวิวเนี่ยไม่ได้แปลว่ายอดวิวมันไม่มีความหมายไปเลยซะทีเดียว แต่เป็นการชี้ว่าการวัดผลแบบเดิม ๆ ที่เน้นแค่ตัวเลขผิวเผินอย่างยอดวิว ยอดไลค์ engagement อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่พอแล้วล่ะค่ะ ธุรกิจเริ่มมองหาตัวชี้วัดที่ลึกซึ้งกว่านั้น นั่นคือ attention หรือความสนใจที่มีคุณภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่เห็นผ่านๆ แต่เป็นการที่ผู้บริโภคให้ความสนใจจดจำได้จริง ซึ่งเอ่อเขาเชื่อว่าจะนำไปสู่ผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ดีกว่าในระยะยาวค่ะ
หมายความว่าไม่ใช่แค่เห็นโฆษณา แต่ต้องแบบเกิดความสนใจจริง ๆ มีตัวอย่างไหมครับว่าธุรกิจเขาปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจของ เอ บี InBev ค่ะ เป็นบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รายใหญ่ระดับโลกเลย เขาปรับเปลี่ยนวิธีการซื้อสื่อโฆษณาครั้งใหญ่เลยนะคะ โดยหันไปให้ความสำคัญกับ metric ที่วัด attention ที่มีคุณภาพ เช่นเอ่อระยะเวลาที่คนดูโฆษณาจริง ๆ หรือการโต้ตอบที่มีความหมาย มากกว่าจะดูแค่ impression หรือจำนวนครั้งที่โฆษณาขึ้นมาบนจอ ซึ่งบางทีอาจจะไม่มีใครสนใจดูก็ได้ แนวคิดคือ attention ที่มีคุณภาพจะนำไปสู่การจดจำแบรนด์ การตัดสินใจซื้อได้ดีกว่า เนี่ยแหละค่ะ ตัวอย่างของการอวสานวิธีคิดแบบเดิมๆ ในการวัดผลทางการตลาด
ชัดเจนขึ้นเลยครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันลามไปถึงเรื่องการทำงานด้วยใช่ไหมครับ ไอหัวข้ออวสานพนักงานประจำนี่ ฟังดูน่ากังวลมากเลยสำหรับคนทำงานจำนวนมาก มันเป็นแค่พาดหัวหรือว่ามีข้อมูลสนับสนุนจริง ๆ ครับ
ประเด็นนี้มีข้อมูลสนับสนุนค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ แนวโน้มการจ้างงานแบบพนักงานประจำหรือ full time เนี่ยกำลังลดลงจริง ๆ ขณะที่รูปแบบการจ้างงานที่ยืดหยุ่นกว่า อย่างเช่นสัญญาจ้างหรือ contract หรือการทำงานอิสระแบบ part time หรือที่เรียกว่า gig economy เนี่ยกำลังโตขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ มีข้อมูลจาก JobsDB แล้วก็สภาพัฒนาหรือสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานวางแผนนโยบายของรัฐนะคะ เขาบอกว่ามีองค์กรในไทยถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยที่มีแนวโน้มจะลดจำนวนพนักงานประจำลง และที่น่าสนใจมากคือ สัดส่วนการจ้างงานแบบพาร์ทไทม์หรือสัญญาจ้างเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเยอะมาก จากประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ไม่กี่ปีก่อน กลายเป็น ยี่สิบ แปดถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในปัจจุบันเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันก็มีหลายปัจจัยขับเคลื่อนค่ะ ทั้งเรื่องเออแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ทำให้บริษัทต้องคุมต้นทุน การเข้ามาของเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ที่ทำงานบางอย่างแทนคนได้ แล้วก็รวมถึงทัศนคติของคนรุ่นใหม่เอง ที่อาจจะไม่ได้มองหางานประจำไปตลอดชีวิตเหมือนคนรุ่นก่อนๆแล้วค่ะ
โหตัวเลขการเปลี่ยนแปลงนี่น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนว่าโครงสร้างตลาดแรงงานกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ แล้วกลุ่มที่ถูกพาดหัวแรงๆ อย่างอวสานชนชั้นกลางกับอวสานเด็กจบใหม่ล่ะครับ คำว่าอวสานนี่มันแรงไปไหม หรือว่าพวกเขากำลังเผชิญความยากลำบากจริง ๆ ครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าทั้งสองกลุ่มกำลังเผชิญกับความท้าทายที่หนักหน่วงจริง ๆ ค่ะ สำหรับชนชั้นกลางนะคะ ปัญหาหลักๆ เลยคือรายได้ที่มันโตไม่ทันเงินเฟ้อ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ ชี้ว่าถ้าเทียบรายได้เฉลี่ยกับอัตราเงินเฟ้อในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอำนาจซื้อจริง ๆ ของคนไทยแทบไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะคะ
หมายถึงเงินเดือนขึ้น แต่ของก็แพงขึ้นตามจนเหมือนไม่ได้อะไรเพิ่ม
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้การจะยกระดับฐานะ หรือสร้างความมั่งคั่งมันยากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ ก็ทำให้ความมั่นคงในอาชีพแบบเดิมๆ มันน้อยลงด้วยค่ะ
ส่วนเด็กจบใหม่ก็ดูเหมือนจะเจอกำแพงหลายด้านเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะสำหรับเด็กจบใหม่ ความท้าทายยิ่งซับซ้อนไปอีก อย่างแรกเลยคือปัญหา skill mismatch หรือทักษะที่เรียนมา มันไม่ตรงกับที่ตลาดแรงงานต้องการจริง ๆ ก็ทำให้หางานยาก หรือได้งานที่ไม่ตรงสายไปเลย อย่างที่ สอง คือการเข้ามาของ เอ ไอ ที่เริ่มทำงานในระดับเริ่มต้น หรือ entry level tasks ได้มากขึ้น ซึ่งงานพวกนี้เคยเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกของเด็กจบใหม่ๆเลยนะคะ และอย่างที่ สาม คือภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ประกอบกับข่าวที่เราเห็นบ่อยๆว่า บริษัทเทคใหญ่ ๆ หรือบริษัทอื่นๆ ก็ชะลอหรือลดการจ้างงานเด็กรุ่นใหม่ลงทำให้อัตราการว่างงานของเด็กจบใหม่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะคำว่าอวสานในที่นี้แม้จะฟังดูรุนแรงนะคะ แต่มันก็สะท้อนถึงความเปราะบาง ความกังวลที่คนกลุ่มนี้กำลังเผชิญอยู่จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมคำว่า อวสานถึงถูกนำมาใช้บ่อยๆ และทำไมมันถึงกระตุ้นความรู้สึกกังวลได้มากขนาดนี้ การรับรู้ข่าวสารแบบนี้ซ้ำๆ มันสร้างความเครียด ความไม่แน่นอน สูงมากจริง ๆ นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผู้ฟังหลายคนต้องการ คืออยากได้ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่ความรู้สึกท่วมท้นไปด้วยความกลัว เราเห็นปรากฏการณ์อย่าง revenge quitting ที่พนักงานลาออกเพื่อตอบโต้บริษัท หรือความกลัวว่าจะเกิด lost generation ที่คนรุ่นใหม่จะหลุดออกจากระบบเศรษฐกิจไปเลย สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนผลกระทบทางใจที่ชัดเจนมาก
ค่ะ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมันถาโถมมาขนาดนี้ ความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่แน่นอน หรือแม้กระทั่งความกลัวเนี่ย มันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของมนุษย์เรา แต่สิ่งสำคัญที่เราเอ่ออาจจะต้องตระหนักคือ การปล่อยให้ความกลัวพวกนี้มันครอบงำอาจจะทำให้เราติดกับไม่กล้าขยับหรือตัดสินใจผิดพลาดไปได้ สิ่งที่น่าชวนมองคือ แทนที่จะมองว่านี่คือจุดจบหรืออวสานอย่างที่พาดหัวข่าวบอก ลองมองว่ามันคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่หรือ transformation ได้ไหมคะ การเปลี่ยนผ่านมันก็ย่อมเจ็บปวดท้าทายเป็นธรรมดาค่ะ แต่ในทุกๆ การเปลี่ยนแปลง มันก็มักจะมีโอกาสใหม่ๆ ซ่อนอยู่เสมอคำถามคือเราจะค้นหาโอกาสเหล่านั้น แล้วก็ปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไรมากกว่าค่ะ
มุมมองเรื่องการเปลี่ยนผ่านนี้น่าสนใจครับ มันให้ความรู้สึกว่า เออ ยังมีทางไปต่อ ไม่ใช่ทางตัน ถ้าอย่างนั้นในเมื่อมันไม่ใช่จุดจบ แล้วเราควรจะทำความเข้าใจการเปลี่ยนผ่านนี้ยังไง และที่สำคัญคือ เราจะปรับตัวหรือมองหาโอกาสในยุคนี้ได้ยังไงบ้าง มีแนวทางจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เราดูกันมา พอจะสกัดแนวทางหรือกลยุทธ์ในการปรับตัวออกมาได้หลายมิติเลยค่ะ เริ่มต้นที่จุดที่สำคัญที่สุดเลย อาจจะเป็นเรื่องข้างในตัวเราเอง นั่นคือการปรับทัศนคติ mindset ค่ะ อันนี้สำคัญมาก เราต้องเปิดใจยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือสิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไปแล้วล่ะ การเรียนรู้ต้องไม่หยุดนิ่ง ต้องกลายเป็นกระบวนการตลอดชีวิต หรือ lifelong learning ต้องกล้าที่จะลองผิดลองถูก ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ วิธีการเดิมๆ ความรู้เดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผลในอดีต อาจจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า growth mindset อะค่ะ คือเชื่อว่าเราพัฒนาได้ เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้เสมอ
ครับ เรื่อง mindset นี่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยจริง ๆ แล้วเรื่องทักษะล่ะครับ เป็นประเด็นที่คนกังวลกันมากเลย โดยเฉพาะเรื่อง เอ ไอ จะมาแย่งงานหรือทักษะแบบไหนที่จะยังเป็นที่ต้องการในอนาคตครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องการพัฒนาทักษะ skills นี่เป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งเลยในการรับมือกับเรื่องนี้ แนวคิดที่ถูกพูดถึงเยอะมากตอนนี้คือการสร้างทักษะผสมหรือ hybrid skill ค่ะ คือเราต้องมีทั้งทักษะที่เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ หรือ human skills ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ ไอ หรือเครื่องจักรยังทำได้ไม่ดีเท่า เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ความฉลาดทางอารมณ์ ความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ทักษะการสื่อสาร การทำงานร่วมกับคนอื่น ความเป็นผู้นำ และที่สำคัญมากมากมากในยุคข้อมูลท่วมท้นแบบนี้คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์วิจารณญาณ แล้วก็การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะ
หมายความว่าทักษะด้าน soft skills หรือ human skills จะยิ่งทวีความสำคัญขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ อย่างมากเลยค่ะ แต่ต้องมีควบคู่ไปกับทักษะด้านเทคโนโลยีด้วยนะคะ ไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องเก่งระดับโปรแกรมเมอร์นะคะ แต่ต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับงานของเรา เช่น ความเข้าใจในหลักการทำงานของ เอ ไอ หรือ เอ ไอ literacy สามารถใช้เครื่องมือ เอ ไอ หรือ Automation ต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ มีทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น หรือ Data Analysis เราควรมองว่า เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยหรือเครื่องมือเสริมที่จะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น ไม่ใช่แค่คู่แข่งที่เราต้องกลัวหรือต้องต่อต้านอย่างเดียวค่ะ
ครับ การพัฒนาทักษะทั้งสองด้านควบคู่กันไปนี้สำคัญมากจริง ๆ นอกจากการปรับตัวที่ตัวบุคคลแล้ว รูปแบบการทำงานก็เปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนกัน ทั้งเรื่อง work from home หรือ gig economy ตรงนี้เราต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ รูปแบบการทำงาน work models ก็เป็นอีกมิติที่ต้องปรับตัว ความยืดหยุ่นหรือ flexibility จะกลายเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ แม้ว่าจะมีกระแสที่แบบผลักดันให้คนกลับเข้าออฟฟิศมากขึ้นในบางองค์กรนะคะ แต่รูปแบบการทำงานจากที่บ้าน หรือ work from home หรือแบบผสม hybrid work ก็น่าจะยังไม่หายไปไหน เพราะมันก็ตอบโจทย์ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็ความต้องการของพนักงานในหลาย ๆ กรณี สิ่งสำคัญคือการหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ลักษณะงานค่ะ ส่วนคนที่เลือกเส้นทางอาชีพอิสระ หรือ gig worker ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานลักษณะนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก เช่น การบริหารจัดการตนเองหรือ self management การวางแผนการเงินส่วนบุคคลหรือ financial planning เพราะไม่มีสวัสดิการเหมือนพนักงานประจำ แล้วก็การสร้างแบรนด์ส่วนตัวหรือ personal branding เพื่อให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับโอกาสในการทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ
และในมุมขององค์กรหรือนายจ้างล่ะครับ พวกเขาต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แล้วก็ดูแลพนักงานท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ด้วยครับ
องค์กรเองก็ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกันค่ะ ทั้งในระดับการเปลี่ยนจุดโฟกัส อย่างที่เราคุยกันเรื่องการตลาด ที่ต้องเปลี่ยนจากการมองแค่ยอดบิล ไปสู่การวัดผลแบบองค์รวม หรือ holistic measurement ที่เชื่อมโยงกับผลลัพธ์ทางธุรกิจจริง ๆ แล้วก็มองหา attention ที่มีคุณภาพมากกว่าเดิม ในด้านการบริหารจัดการ ก็ต้องมีกลยุทธ์ระดับองค์กรและระบบ organizational and systemic strategy ที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงค่ะ องค์กรต้องเรียนรู้ที่จะหาความสมดุลใหม่ๆ เช่น สมดุลระหว่างการสร้างแบรนด์ระยะยาว กับการกระตุ้นยอดขายระยะสั้น ต้องมีนโยบาย มีโครงสร้างที่รองรับการบริหารจัดการพนักงาน ที่มีรูปแบบการทำงานหลากหลาย ทั้งประจำ ทั้งฟรีแลนซ์ ทั้งในออฟฟิศ ทั้งนอกออฟฟิศ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง ยืดหยุ่น แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ
ดูเหมือนภาครัฐเองก็มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการปรับตัวเหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีบทบาทอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในการสร้างตาข่ายรองรับทางสังคม Social Safety Net ที่เหมาะสมกับยุคสมัย มีการพูดถึงโมเดล Flexicurity ของเดนมาร์กเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาพยายามสร้างสมดุลระหว่าง สาม ปัจจัย คือ หนึ่ง. ความยืดหยุ่น flexibility ในตลาดแรงงาน ให้นายจ้างปรับเปลี่ยนการจ้างงานได้ง่าย สอง. คือความมั่นคง security ของแรงงาน ผ่านระบบประกันการว่างงานที่เข้มแข็ง ให้เงินสนับสนุนที่เพียงพอ และ สาม. คือนโยบายตลาดแรงงานเชิงรุก Active Labor Market Policies ที่เน้นการพัฒนาทักษะ upskill reskill แล้วก็การหางานใหม่อย่างจริงจัง การมีนโยบายลักษณะนี้จะช่วยลดความกังวลของคนทำงาน แล้วก็สนับสนุนให้เกิดการปรับตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ
ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วทั้งสาเหตุของการใช้คำว่าอวสาน ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง แนวทางการปรับตัวทั้งในระดับบุคคลองค์กร มันมีรายละเอียดเยอะมากจริง ๆ ครับ ซึ่งก็ อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่า โอ้โห มันหนักจังเลย แล้วเราจะหาความสงบใจ หรือแบบตั้งหลักท่ามกลางพายุข่าวสารเรื่องอวสานและความเปลี่ยนแปลงที่มันถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เป็นคำถามปิดท้ายที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่การรับรู้ข้อมูล แต่คือการที่เราจะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยังไง โดยที่ใจเรายังสงบยังมีพลังพอจะก้าวต่อไปได้ ในจุดนี้ดิฉันคิดว่าการมองภาพให้กว้างขึ้น และการกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ อาจจะเป็นคำตอบค่ะ มีแหล่งข้อมูลหนึ่งที่เรามีและอาจจะช่วยให้มุมมองที่น่าสนใจ คือบทเรียนจากวรรณกรรมคลาสสิกอย่างสามก๊กค่ะ
สามก๊กเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงครับ
สามก๊กเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องรบราฆ่าฟัน แต่เป็นคลังความรู้เรื่องธรรมชาติของมนุษย์ กลยุทธ์ แล้วก็วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลง มีประโยคทองประโยคหนึ่งที่กล่าวไว้ตอนต้นเรื่องเลยว่า กล่าวถึงเรื่องราวในใต้หล้า โบราณว่ารวมกันนานย่อมแตกแยก แตกแยกนานย่อมรวมกันเป็นธรรมดาโลก ประโยคนี้บอกสัจธรรมเลยค่ะว่า การเปลี่ยนแปลง ความรุ่งเรือง ความเสื่อมถอย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ อำนาจมีการเปลี่ยนมือ ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแทนที่หน้าเก่า แต่โลกก็ยังหมุนต่อไป ชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป การเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ อาจจะช่วยลดความตื่นตระหนกทำให้เรายอมรับสถานการณ์ได้มากขึ้นค่ะ
การมองเห็นภาพใหญ่และก็ความเป็นวัฏจักรนี่ช่วยให้ใจสงบลงได้จริง ๆ ครับ เหมือนเห็นว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่โลกเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วอีกบทเรียนสำคัญจากสามก๊กที่เชื่อมโยงกับเรื่องทักษะที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ คือไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเท่าไหร่ หรือมี เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากเพียงใด แต่แก่นแท้ของความสำเร็จหรือความล้มเหลว มักจะเกี่ยวข้องกับความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์เสมอค่ะ การอ่านใจคน การเข้าใจแรงจูงใจ จุดแข็ง จุดอ่อน รูปแบบพฤติกรรม ยังคงเป็นทักษะที่ทรงพลังเสมอ เหมือนที่ซูมาอี้สามารถเอาชนะขงแบ้งได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะการสังเกตพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ อย่างการกินน้อยแต่นอนดึก ซึ่งสะท้อนถึงสุขภาพ ความอ่อนล้า การเข้าใจคนและเข้าใจตนเองจึงเป็นทักษะที่ไม่มีวันอวสานแน่นอนค่ะ
น่าคิดมากครับ ท่ามกลางความไฮเทค สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะยังเป็นเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับมนุษย์นี่เอง
ซึ่งนั่นก็นำเรากลับมาสู่การโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ค่ะ เราอาจจะควบคุมเศรษฐกิจโลกไม่ได้ ควบคุมทิศทางของ เอ ไอ ทั้งหมดไม่ได้ หรือควบคุมการตัดสินใจขององค์กรได้ไม่ทั้งหมด แต่เราควบคุมการพัฒนาตัวเองได้นะคะ เราเลือกที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จำเป็นได้ เราเลือกที่จะวางแผนการเงินส่วนบุคคล ให้รอบคอบรัดกุมหรือ financial literacy เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินในระดับหนึ่งได้ เราเลือกที่จะสร้างและรักษาเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี networking ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามจำเป็นได้ และเราเลือกที่จะมีมุมมองระยะยาว long term perspective มองที่คุณค่าที่เราสร้างหรือเป้าหมายในชีวิต มากกว่าจะหวั่นไหวไปกับข่าวสารหรือกระแสความตื่นตระหนกในระยะสั้น การลงมือทำในสิ่งที่เราควบคุมได้เหล่านี้ จะช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคงจากข้างในหรือ internal security ซึ่งเป็นเกราะป้องกันความรู้สึกหวั่นไหวจากความไม่แน่นอนภายนอกได้ดีที่สุดทางหนึ่งเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปได้ว่าพาดหัวข่าวอวสานต่างๆ ที่เราเห็น แม้บางส่วนจะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่เกิดขึ้นจริง ทั้งในโลกการตลาด ตลาดแรงงาน โครงสร้างสังคม แต่บ่อยครั้งมันก็เป็นการตีตราที่ทำให้ภาพดูง่าย และก็น่ากลัวเกินกว่าความเป็นจริงไปบ้าง สิ่งที่เรากำลังเผชิญจริง ๆ คือ การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ที่ไม่ได้มีแค่ความท้าทาย แต่ก็มีโอกาสใหม่ ๆ เกิดขึ้นด้วย การรับมือที่ดีที่สุดคือ การปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับทัศนคติที่เปิดรับการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะที่ผสมผสานทั้งด้าน human skills และ tech skills และการกลับมาให้ความสำคัญกับความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พร้อมกับโฟกัสในสิ่งที่เราลงมือทำและควบคุมได้นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยมุมมองชวนคิดสักนิดนะคะ ซึ่งก็ต่อยอดจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา บางที อวสานที่แท้จริงที่เราอาจจะต้องเผชิญ หรืออาจจะต้องสร้างขึ้นมาเองในยุคนี้ อาจไม่ใช่การสิ้นสุดของอาชีพบางอย่าง หรือการหมดความหมายของตัวชี้วัดเดิมๆ แต่อาจจะเป็นการอวสานของความนิ่งเฉยค่ะ หรือการยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ กฎเกณฑ์เดิมๆ วิธีการทำงานแบบเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผลในอดีต ในยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วคาดเดาได้ยาก ความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงที่สุด อาจไม่ใช่ตัวการเปลี่ยนแปลงเอง แต่คือการที่เราเลือกที่จะหยุดนิ่ง และคาดหวังว่าโลกจะยังคงเหมือนเดิม หรือกฎเกณฑ์เดิมๆจะยังคงปกป้องเราได้ ลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่า มีโครงสร้างความคิด ความเชื่อ หรือรูปแบบการใช้ชีวิตอะไรของเราเอง ที่อาจจะถึงเวลาต้องอวสานเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราเติบโตและปรับตัวได้ดีขึ้นในโลกที่ไม่เหมือนเดิมนี้บ้างหรือเปล่าคะ